สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหมอดูในตำนานเรื่องเล่าค้านจากตำนานสู่ชีวิตจริงอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของนวางต่อครับนวางเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับอย่างที่บอกครับนวางก็คือประมาณ3องศา20ลิบดาใช่ไหมครับก็คือดูตามตัวเลขของตามปฏิทินพวกนี้แล้วเราก็ไปจำแนกกันในคลิปของนวางอาจจะแบบว่าเบลอๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามีคือช่องมันเล็กตัวเลขมันเล็กนะครับก็เลยแบบว่าอาจจะแบบว่าเอาดาวจันทร์กับดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในราศีพฤษภแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆมันอยู่ที่ราศีนี่แล้วก็ต้นธาตุเขาอยู่ที่ราศีตุลนะครับก็แก้ไขตรงนั้นนิดหนึ่งนะครับแต่หลักการคือตามนั้นเลยนะครับก็มีเด็กหญิงหลันทศแล้วก็มีแฟนเพจอีกท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะดาวจันทร์กับดาวศุกร์ผิดไหม นะครับก็ยอมรับว่าผิดตามันเบลอนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของนวางส่วนใหญ่เราจะไปใช้เรื่องอะไรนวางเองเราจะไปใช้ในเรื่องของ การหา characteristic หรือว่าบุคลิกส่วนลึกๆประมาณนั้นนะครับเมื่อคุณวางวันเดือนปีและเวลาเกิดออกมาได้ลัคนาเรียบร้อยแล้วคุณก็หานวางนวางก็จะไปบอกอะไรที่แบบลึกๆกว่านั้นได้ประมาณนั้นและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำเลยคือการใบ้หวยนั่นเองนะครับแต่ด้วยสถิติที่ผ่านมานะในปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ค่อยนวางอาจจะไม่ค่อยได้ออกนะครับแต่มาออกในเรื่องของดาวจรในปฏิทินของวันนั้นน่ะตั้งแต่ปีที่ผ่านมาถ้าคุณกลับไปดูในสถิติที่ผมเล่ามาเนี่ย เกือบทั้งนั้นเลยนะครับทั้งนั้นเลยเป็นสถิติทั้งนั้นเลยที่มาจากดาวจรอย่างงวดวันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นการเปิดโควิดขึ้นมาครั้งแรกถูกไหมหลังจากที่มันห่างหายไปเรายังไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาจะมาไม้ไหนตัวเลขจะมาไม้ไหนใช่ไหมครับก็เลยบอกให้เบาๆกันนิดนึงแล้วก็อย่างที่บอกเขาว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงการล้างลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยเนาะอีก30นาทีอะไรประมาณนี้เลยก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงเนี่ยมันไปใช้เวลาตรงไหนในการออกกันแน่นะครับโดยปกติเขาก็จะออกประมาณสัก4โมงนะครับเพราะนั้นก็พอข่าวที่แล้วนะครับเราก็เลยบอกว่า ยังไงเนี่ยค่อยๆดูไปก่อนนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ให้เนี่ยผมก็เลยบอกว่ายังไงลองใช้ดาวจรดูดาวจรที่ใช้เราก็คือใช้จันทร์อยู่กับอะไรนะครับจันทร์อยู่กับอะไรแล้วเล็งไปหาอะไรนะครับแล้วโยกไปหาอะไรนะโยกหน้าไปหาอะไรโยกหลังไปหาอะไรนะครับแล้วก็โยกซ้อนโยกไปหาอะไรนั่นคือตัวเลขที่เป็นสีชมพูทั้งหมดนะครับนั่นคือตัวเลขที่มีโอกาสอย่างที่เราเคยดูในเรื่องของโหราศาสตร์เองเนี่ยถ้าสมมติดาวที่ทับลัคนานั่นหมายความว่าดาวนั้นจะทำงาน 100% ถูกไหมครับดาวที่เข้าไปที่ปัตตนิหรือเขาเรียกว่าการเล็งจะทำงาน 95% นะครับดาวที่ไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับก็คือโยกหน้าจะทำงาน 90% ดาวที่ย้ายโยกเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะจะทำงาน 85% แล้วก็เป็นโยกซ้อนโยกปุตตะจะทำงาน 80% แล้วก็มาโยกซ้อนโยกด้านหลังจะทำงานประมาณ 75% เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการของการทำนายดวงชะตาด้วยนะครับเราจะใช้เปอร์เซ็นต์ในความแรงของดาวแต่ละดวงซึ่งมันก็มาสัมพันธ์กับการที่ว่าพอเราดูว่าหลายๆงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันไปออกดาวจรนะครับใครที่ดูช่องนี้อยู่เนี่ยคุณอาจจะบอกว่าโอ้ยอยากได้เลขเลยจริงๆแต่ตรงนี้เราอยากจะให้คุณได้รู้ที่มาที่ไปของวิธีคิดตรงนี้เนาะมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เราจะใช้สำหรับเรื่องของตัวเลขเรื่องของอะไรได้นะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้น2อยู่กับ3อยู่กับ9อยู่กับ0อยู่กับ6อยู่กับ8ผมก็เลยเขียนออกมาประมาณนี้เนาะแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอวันนั้นมันออกมามันออกอะไรอะ ดูเลยครับ095 095นี่ไงแสดงว่ามันออก09นะอยู่ที่สหัชชะใช่ปะเพราะเล็งไม่มีมันก็ไปออก09ส่วนข้างล่างมันไปออก22มันก็คือ2ของตัวมันเองซึ่งบางครั้ง2มักจะไม่ออกนะครับมักจะไม่เอามาใช้อะไรประมาณนี้เพราะนั้นก็แสดงว่าในเรื่องของปฏิทินดาวจรยังมีผล มันยังออกตามดาวจรตอนนั้นเพราะนั้นนี่คือเกณฑ์ที่1เลยที่เราจะใช้ดูเลยว่าเวลาคุณจะเลือกง่ายๆนะเวลาซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ก็ซื้อตามนี้เพียงแต่ว่าเราตัดตัวเลือกให้คุณเหลือน้อยลงเท่านั้นเองถูกปะไม่มีใครถามว่ามีใครใบ้หวยได้แม่นที่สุด สำนักไหนใบ้หวยแม่นที่สุด ไม่มี จริงปะถ้าเท่าที่คุณดูมาไม่มีใบ้ไปถูก3งวดพอคุณไปรู้ว่าเอ้ยสำนักนี้ใบ้ถูกคุณไปซื้อตามไม่ถูกใช่ป่ะ จะไปบอกว่าที่นู่นที่นี่ใบ้ถูกไม่เห็นถูกเลยนะครับเพราะว่าผมก็จดสถิติไว้เช่น ที่ไหนนะที่ เนี่ยพญานาคนะครับนั่นอ่ะเหมือนกันก็ไม่ถูก แม่จำหนัดแม่กำหนดเนาะเพราะ <laughs> มาสีมืดๆอะไรเงี้ยทุกๆอันน่ะเขาก็เอาตัวเลขออกมาแล้วก็ถ้ามันถูกมันก็โอเคไงถ้ามันไม่ถูก มันก็เอางวดหน้าต่อไปเท่านั้นเองแล้วดูตัวเลขที่เขาให้มาโคตรเยอะเลยถูกป่ะถ้าคุณเคยไปซื้อพวยหวยโพยหวยเกือบพูดผิด <laughs> พวยหวยโพยหวย ถ้าคุณเคยไปรับซองอ่ะใช่ป่ะ คุณเป็นผู้โชคดีคุณส่งเงินมาผมจะให้ซองหวยใช่ป่ะคุณจะเห็นว่าตัวเลขโคตรเยอะเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นการพนันคือความเสี่ยงควรจิบจับเลี้ยงก่อนการลงทุนนะครับเพราะนั้นมันก็คือการพนันนั่นเองเราก็ไม่ได้แนะนำให้คุณเล่นการพนันหรอกแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราสบายใจเนาะแล้วเล่นไปพอประมาณไม่ใช่เอาเงินเดือนเงินอาชีพของคุณทั้งหมดมาเล่นกับมันมันก็ไม่โอเคตรงนี้ก็จะแนะนำคุณไว้อย่างนี้เนาะเล่นแต่พอประมาณเนาะสวยๆเนาะแล้วก็เงียบๆรวยๆกันไปแต่ถ้า บางคนสังเกตไหมโอ้โหถูกเยอะแยะถูกมากมายและไอ้ที่มันซื้อไว้ แล้วไม่เอามาโชว์อ่ะ เพราะนั้นอย่าไปอิจฉาเขานะครับอย่าไปอิจฉาเขาว่าโอ้โห ซื้อ2ใบถูกหมดและไอ้ที่ไม่ได้มาโชว์อ่ะ10ใบ เนาะเพราะนั้น Facebook หรืออะไรมันก็เป็นเรื่องของการจำลองภาพหรือเป็นเรื่องของเนาะจัดฉากขึ้นมาอะไรประมาณนี้บางทีบางคนแบบโอ้ยซื้อเจ้านี้ถูก500คูณ500ปรากฏว่าซื้อไปอีก10เจ้า ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนาะเป็นลักษณะนี้แล้วใครที่แบบว่าจะมาถามผมว่าราศีไหนถูกบ้างราศีไหนถูกบ้างแต่ก่อนเนี่ยเราเคยใช้ จันทร์อยู่ในเรือนของลาภะของคนราศีเมษแปลว่าวันนั้นเนี่ยคนราศีเมษ มีดาวจันทร์กระตุ้นลาภะแปลว่าจะถูกใช่ปะคนราศีสิงห์มีจันทร์อยู่ในเรือนของปัตตนิจะถูกใช่ไหมคนราศีธนู มีดาวจันทร์อยู่ในเรือนสาชะต้องไปให้เพื่อนซื้อใช่ไหมแต่คนราศีมีนจันทร์อยู่วินาศไม่น่าซื้อเลยใช่ปะ แต่หลักการพวกนี้บางทีก็ใช้ไม่ได้เพราะอะไรถ้าคุณไปได้เลขเด็ดได้เลขดังได้เลขล็อกมาจบไหมจบเพราะนั้นเกณฑ์พวกนี้บางทีมาถามผมว่าหนูจะถูกหวยไหมคะ ถูกจ้ะถูกแหลกจ้ะ เนาะพอจะเข้าใจใช่ไหมครับเพราะนั้นกฎเกณฑ์พวกนี้มันไม่มีอะไรที่ตายตัวบอกว่าคุณจะถูกปรากฏว่าผมเคยใบ้ไปครั้งหนึ่ง3ครั้งต่อกันถูกครั้งละ60คน50คนช่วงนั้นถ้าจำกันได้นะครับมีหลักฐานจากเพจ Guardian Angel โอ้โห ถูกกันแบบยกเพจเลยปรากฏว่า อีกคนก็จะเข้ามาบอกว่า แม่นมากแต่หนูไม่ได้ซื้องวดนี้เลยอ้าวของงวดหน้าได้ไหมอ้าวเนาะเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบ เฉพาะเจาะจงอะนะครับเรื่องพวกนี้เนาะบางทีเราก็บอกกล่าวไม่ได้หรอกบางคนราศีมีนดาวจันทร์ตกวินาศแต่ดันถูกซึ่งผมลองเช็คจับตัวเองมาแล้วบางครั้งดาวจันทร์ไม่ได้อยู่ในเรือนที่ดีเลยแต่ถูก มันก็ด้วยอะไรบางอย่างนะครับอย่างงวดนี้ที่ผ่านมาจะเห็นว่าเราใช้ดาวจรเนาะเพราะนั้นตรงนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยว่าเวลาเล่นพวกนี้ก็เล่นแต่พอประมาณแล้วกันอย่าไปเล่นเยอะเพราะมันเป็นการพนันนะครับเนี่ยจะเห็นไหม90 มันออก 095 ใช่ไหมครับก็เป็น 09 อยู่ตรงนี้ 22 มันก็อยู่ตรงนี้เลขนี้ เป็นเลข3ตัวจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ผม เอามารวมๆกันเนี่ยก็คือว่า วันนั้นผมจะโพสต์ในเพจของผมนะครับ463ก็คือวันที่7นะครับพฤษภาเอาง่ายๆเลยว่ามันมีอะไรมารู้ไหมครับ คือเอาง่ายๆนะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ไม่ได้ไลฟ์ไม่อะไรเนี่ยเพราะว่าคุณยายแท้ๆคุณยายเสียครับเนาะก็เลยแบบว่าจะต้องทำนู่นทำนี่นิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์ไม่อะไรนะครับเป็นการไว้ทุกข์นะครับประมาณนี้คุณยายอายุเท่าไหร่รู้ไหม 96 <laughs> อายุ 96 แล้ว นี่ไงมาออกแล้วคืออายุ 96 97 ประมาณเนี้ยแล้ววันนั้นเสียวันที่ 7 พฤษภา นี่ไงครับเราก็คิดว่าน่าจะเป็น 97 ก็เลย 96 กับ 98 ไปออกผู้หญิง-1ดูดิ ใช่ป่ะเสร็จแล้ว วันนั้นที่ผมฝันเนี่ยผมฝันว่า ตอนได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวโทรมาว่านี่รู้ไหมว่าคุณยายเสียแล้วผมก็เลยโอเคเดี๋ยวจะบอกพ่อแล้วก็เดี๋ยวนอนต่อพอจะนอนต่อปุ๊บอันนี้เราคุยกันไปเรื่อยๆเนาะใครแบบว่าชอบเล่นหวยชอบอะไรเนาะฟังตรงนี้แล้วอาจจะแบบว่าได้เก็ตอะไรเนี้ยนิดนึงนะเพราะปกติผมเป็นคนฝันแม่นนะถ้าใครเคยแบบว่าได้ดูเพจผมนะ ฝันแม่นนะ แล้วฝันแล้วให้คนอื่นเขาถูกกันทั้งนั้นเลย463ผมฝันว่า46คือ พอรับสายคืนตอนเช้าวันนั้นเสร็จผมก็ไปนอนต่อเพราะว่าพี่สาวโทรมาแต่เช้าเลย463ผมก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเวลาที่แบบฝันอะไรตอนกลางคืนผมจะต้องแบบว่ารีบตื่นขึ้นมาจดแต่พอเช้านั้นเนี่ย คือพยายามจะตื่นเฮ้ยมี4มี6มี3ลอยมาเลย จะตื่นไม่ได้เหมือนมีใครมาอำ เหมือนคุณยายมาอำเปล่าอะไรเงี้ยแล้วพอมันออกมันไปออก463ไปออก364ดูดิ แล้วแบบพอตอนที่แบบว่าไปจัดงานที่วัดหัวลำโพงหลายๆวันทำกงเต็กอะไรเงี้ยที่ผ่านมาไอ้พวก ขายสลากออมสินอะเฮียเอาเปล่าเนี่ย64 63อะไรเงี้ย ชุดหนึ่งแบบว่า 2,200 15 ใบดีนะเนี่ยเราหลบหน้าหลบตาเราเลยไม่เสียตังค์ <laughs> แต่ถ้าวันนั้นซื้อ6ไม่แน่เนาะเพราะว่าเราบอกว่าเนี่ยอยากได้463ถ้าหามาได้เขาบอกมีแต่64ถ้าวันนั้นเราซื้อเราอาจจะถูกก็ได้ใช่ป่ะเพราะนั้นบางทีนะมันก็เป็นจังหวะเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ก็เลยเป็นแล้วก็ ประมาณนี้เนาะนี่คือเรื่องเล่าให้ฟังว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้โหราศาสตร์หรอกเรื่องพวกนี้บางทีมันใช้จังหวะเวลา ใครจะมีโชคใครจะมีลาภมันก็เป็นไปได้ของมันนะครับทีนี้เรามาดูนวางครับนวางของวันนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้ประมาณนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ในคลิปที่แล้วนะครับว่ามันมีการล้างลูกบอลเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาออกเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ4โมง 4โมง15แต่ถ้าเขาล้างลูกบอลนานถูกไหมมันก็จะกลายเป็น4โมง15จะกลายเป็นสีเหลืองสีเขียวตรงนี้ไปมันก็จะไปออกช่วงนี้เพราะนั้นในครั้งแรกเนี่ยการใช้นวางผมเลยยังไม่แน่ใจว่าตกลงเนี่ยเขาจะใช้อะไรออกดีเพราะมันเป็นการปิดโควิดมาถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันออกภายในเวลา 4โมง15มันก็จะเป็นเลข2 8 0 9 1 3 6แล้วเราก็ต้องมาตัดช้อยเอาว่ามันไปซ้ำกับในดาวจรยังไงพอมันไปซ้ำกับดาวจรมันก็มี90อยู่เห็นไหมครับมี2อยู่ฮะ902มี3มี6มันก็มีเกือบหมดอะเนาะมันก็จะขาดแค่ตัว1ไม่มีตัด1ทิ้งใช่ไหมก็จะเหลือ3ก็จะเหลือ 0 2 แล้วก็8มีไหม8 6 3 ก็ยังเยอะอยู่เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้บางทีการตัดช้อยมันก็ต้องใช้วิชาตัวเลือกนะครับอ่ะทีนี้พอครั้งที่แล้วเราก็สังเกตว่ามันก็มาอยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมก็ยังได้เป็น 095 ก็คือมี 09 แล้วก็มี 2 เราลองมาดูงวดนี้นะครับงวดนี้1มิถุนา1มิถุนาแต่ว่าเวลาเราจะหาเนี่ยเราจะต้องมาหาดาวจันทร์จรก่อนนะครับดาวจันทร์จรก่อนเราก็ย้อนกลับไปนี่จะบอกวิธีหาหวยเลยง่ายๆสมมติว่าวันที่1มิถุนา ดาวจันทร์มันย้ายมาก่อนหน้านี้คือวันที่31พฤษภาเพราะฉะนั้นดาวจันทร์ย้ายประมาณ 0.717 นะครับ 0.717 เพราะฉะนั้นดาวจันทร์อยู่ตรงนี้เป็น 9.54 นะวางที่เท่าไหร่ครับเด็กหญิงลันทศเด็กหญิงลันทศมาไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเด็กอายุต่ำกว่า15ลืมไปครับว่าห้ามดูคลิปนี้ใช่ไหมครับอ่ะคุณแม่ของเด็กหญิงลันทศคุณดูอยู่ใช่ไหมครับคุณแม่ของเด็กหญิงลันทศชื่อคุณแม่สดศรีนะครับคุณแม่สดศรีสวัสดีค่ะอาจารย์ ครับสวัสดีครับคุณแม่สดศรีเป็นคุณแม่ของเด็กหญิงลันทศใช่ไหมครับคุณแม่สดศรีชอบเล่นหวยไหม
ชอบเล่นมากค่ะ ชอบเล่นเป็นชีวิตจิตใจ ตื่นก็เล่นนอนก็เล่นค่ะ
นะครับเพราะนั้นคุณแม่สดศรีได้ดูแล้วใช่ไหมครับว่านวางที่ ดาวจันทร์ตรงนี้อยู่ที่นวางที่เท่าไหร่
ระหว่างที่3ค่ะ เพราะว่าไม่เกิน10ค่ะ
ถูกต้องนะครับเพราะนั้นเป็น 9.54 อยู่ในนวางที่3เพราะนั้นจันทร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับต้นธาตุของเขาอยู่ตรงไหนครับต้นธาตุของเขาอยู่ที่ราศีมังกรเราไปช้าๆเนาะราศีมังกรเพราะนั้นนวางที่3เขาคือ1 2 3เพราะนั้นจันทร์จะมาวางไว้ตรงนี้ที่เวลา 7.17 จนถึงประมาณ 9.17 คือทุก2ชั่วโมงถูกไหมครับนะพอ2ชั่วโมงต่อไป 9.17 ไปถึง 11.17 ก็จะอยู่ที่ราศีเมษ 11.17 จนถึง 13.17 ราศีพฤษภ 13.17 จนถึง 15.17 ก็อยู่ที่ราศีเมถุน 15.17 จนถึง 17.17 อยู่ที่ราศีกรกฎในครั้งนี้ต้องอยู่กรกฎแน่นอนเพราะว่าเวลาเผื่อไว้จนถึง5โมงเย็นเลยนะครับเพราะนั้นกากบาทไว้ตรงนี้ว่าเวลาที่ออกอยู่ที่กรกฎโอเคไหมทำตามนี้นะง่ายนิดเดียวนะครับอันแรกคือขั้นตอนแรกคือเนาะนี่วิชาหาหวยนะครับหาหวยจากนวางนะขั้นตอนแรกคือดูวันจันจรก่อนครับว่าจันจรก่อนวันที่ออกเนี่ยอยู่ตรงไหนถ้าจันจรวันนี้เป็นวันที่1ใช่ไหมวันที่1เลยปุ๊บสมมติว่าวันนี้เป็นวันที่1มิถุนาจันย้ายตอน7โมงนะครับมันก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับแต่พอดีว่าวันนี้เป็นวันที่จันจรวันที่31พฤษภาถูกไหมครับเพราะวันที่1เขาไม่มีจันจรเนาะเพราะนั้นเขาจรมาตั้งแต่วันที่31เราก็ต้องใช้วันก่อนหน้าเขานะครับแล้วก็วางนวางเหมือนเดิมจันอยู่ที่เรือนของราศีกันถูกไหมครับที่ 54 คือนวางค์ที่3นะครับเพราะฉะนั้นเอาไปวิ่งที่ต้นธาตุต้นธาตุคือมังกรมังกรนับไป1 2 3อยู่ที่มีนกากบาทไว้ที่มีนเป็นเวลา 7.17 ถึง 9.17 ทุก 2 ชั่วโมงเปลี่ยนเป็น 1 ลัคนาจำได้ไหมนะเพราะนั้นไล่ไปเลยครับจันทร์จะโคจรทุก 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเป็น1เป็น 2 ชั่วโมงก็คือ 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงก็คือ 1 วันนั่นเองเนาะเราก็ใช้หลัก 2 ชั่วโมงนี่แหละ 9.17 จนถึง 11.17 11.17 จนถึง 13.17 13.17 จนถึง 15.17 15.17 จนถึง 17.17 เวลามันไม่ได้คาบเกี่ยว 4 โมงกว่าๆเพราะนั้นมันอยู่ที่ราศีกรกฎแน่นอนกากบาทไปที่ราศีกรกฎแล้วไปต่อครับไปต่อที่วันที่ 1 เลยพอวันที่ 1 ปุ๊บเราจะได้อยู่ที่ตรงกรกฎเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับเมื่อได้ตรงกรกฎเรียบร้อยแล้วเราเอาดาวทั้งหมดตรงนี้มาทำนวางซึ่งผมทำออกมาให้เรียบร้อยแล้วเราลองทวนกันไปเลยนะครับทีนี้พอมาดูวัน ลองทวนกันไปเลยนะครับในงวดนี้ถ้าสมมุติว่าทำนวางนะเราก็จะดู 17.26 คือนวางที่เท่าไหร่ครับนวางที่ 6 ถูกไหมครับเมื่อเป็นนวางที่ 6 เพราะนั้นจะอาทิตย์เนาะอาทิตย์คือเลขที่1อาทิตย์อยู่ที่ออ่างนะครับ 17.26 คือนวางที่1นวางที่6นะนวางที่ 6 เดี๋ยวพูดเร็วเดี๋ยวผิดอีกอ่ะไปช้าๆดีกว่าอ่ะนะอาทิตย์ 17.26 องศาเท่ากับไม่ถึง 20 อยู่ในนวางที่ 6 อาทิตย์อยู่ในราศีพฤษภต้นธาตุอยู่ในมังกรนับไป 1 2 3 4 5 6 เพราะนั้นอาทิตย์จะไปตกอยู่ตรงนี้โอเคทวนตามเลยนะจันทร์วันนี้ 24.10 อยู่ในนวางที่ 8 เพราะนั้นจันทร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมต้นธาตุอยู่ที่มังกรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 จันทร์อยู่ตรงนี้ถูกนะอังคารครับอังคาร 20.37 เป็นนวางที่เท่าไหร่นวางที่ 7 ถูกไหมครับนวางที่ 7 อังคารอยู่ที่ราศีกุมต้นธาตุของเขาอยู่ที่ราศีตุล1 2 3 4 5 6 7 อยู่ที่ราศีเมษนะครับดาวพุธครับนวางที่ 2 ใช่ไหมครับนวางที่ 2 เพราะฉะนั้นพุธอยู่ตรงนี้เนาะอยู่ในราศีเมถุนต้นธาตุของเขาคือราศีตุลนับไปเลย 1 2 พุธอยู่ตรงนี้นะครับราศีพิจิกดาวพฤหัสครับดาวพฤหัส 5.9 องศาลิบดานะครับเพราะนั้นอยู่ในนวางที่ 2 5 ต้นธาตุของเขาอยู่ในไหนอยู่ในมังกรอยู่แล้วนับไป 1 2 เพราะนั้น 5 อยู่ในเรือนของราศีกุมนะครับศุกร์อยู่ในนวางที่ 1 ถูกไหมเพราะไม่เกิน 3.2 เพราะนั้นศุกร์อยู่ตรงไหนครับศุกร์อยู่ตรงนี้ต้นธาตุของเขาอยู่ตรงไหนต้นธาตุของเขาอยู่ที่ราศีตุลเพราะนั้น 6 อยู่ที่ตุลนวางที่ 1 เสาร์ครับเสาร์ก็เป็น 2.43 ก็นวางที่ 1 ต้นธาตุของเขาอยู่ที่ราศีมังกรเพราะฉะนั้นเขาอยู่ที่นวางของเขาเองก็คือต้นธาตุคือราศีมังกรคือ 7 นะไปดูมนุษย์ยูก่อนมนุษย์ยูเข้านวางที่ 7 ถูกไหมครับเพราะนั้นมนุษย์ยูต้นธาตุของเขาอยู่ที่ราศีเมษ1 2 3 4 5 6 7มาอยู่กับศุกร์นะครับทีนี้ไปดู8กับ9 8กับ9เราจะต้องตามเข็มนาฬิกาจำได้ไหม 5.18 เท่ากับนวางค์ที่ 2 ราหูต้นธาตุของเขาอยู่ที่ราศีตุลแต่เราจะไม่นับไปด้านนี้เราจะต้องนับกลับ ตามเข็มนาฬิกา1 2เพราะนั้น8อยู่ที่เรือนของราศี สิงห์ราศีกันนะครับแล้วก็เกตครับเกต 3.11 ไม่ถึง 3.2 อยู่ที่ 1 ถูกไหมครับนวางค์ที่ 1 เพราะนั้นต้นธาตุของเขาอยู่ที่เมฆเขาก็อยู่ที่เมฆนั่นเองเพราะนั้นจะได้รูปดาวนี้ออกมานะครับเมื่อได้รูปดาวนี้ออกมาเราเมื่อกี้บอกว่ากรกฎคือเวลานวางค์ใช่ไหมครับเพราะนั้นตัวมันไม่มีดาวโยกเล็งเข้าไปข้างหน้าคือ7นะครับโยกหน้าคือ 90% โยกหลังคือ 85% โยกต่อไปคือ 80% เพราะฉะนั้นเราเจอเลขแค่นี้เอง784นะครับ784นี่คือถอดเอามาเป็นนวางค์นะครับประมาณนี้เนาะส่วนดาวจรถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้นวางค์โอเคไหมนวางค์จบละเราได้นวางค์ตามนั้นเลยเพราะนั้น7เด่นนะครับ7เด่นเพราะนั้น7มานะครับเสร็จแล้วเราลองกลับไปดูที่การไม่ใช้นวางค์เราไม่ใช้นวางค์เราใช้ดาวจันทร์จรแบบเมื่อกี้นี้จำได้ไหมจำได้ไหมครับวันที่3วันที่16เราใช้จันทร์สีชมพูอย่างเดียวเลยจันทร์อยู่กับใครจันทร์อยู่กับใครโยกหาใครใช้ตัวนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อเราไม่ใช้นวางค์นะเมื่อเราไม่ใช้นวางค์จันทร์อยู่กับใครจันทร์อยู่ราศีกันนะครับจันทร์โยกไปเล็งไปหาใครไม่มีดาวจันทร์ก็วิ่งออกมาใหม่มาเจอ57แล้วก็มาเจอ1เพราะฉะนั้นถ้าดูจากดาวจรเราจะได้ชุดนี้ออกมานะครับ52 72 1572แต่พอใช้นวางค์เราจะได้784เพราะนั้นผมว่า7น่าจะมาอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ทีนี้เนี่ยลองมาดูเมื่อเช้านี่มีหลายศาสตร์เลย <laughs> มีหลายศาสตร์เลยตอนเมื่อเช้าเราก็จะใช้ ธูปนาเกี้ยวนะครับผมที่ลองดูนะครับนี่ก็จะเป็นการเผาไหม้อุ๊ยอันนี้คือเอาง่ายๆเลยนะนี่คือเลขที่หลุมของคุณยาย อุ๊ยใครได้ดูผ่านไปแล้วก็ไม่รู้ละอ่ะแล้วเมื่อเช้ามันออกมาแล้วมันล้มออกมาแบบนี้นะครับมันล้มออกมานี้คุณเห็นเลขอะไรไม่รู้ผมว่ามันมี2อยู่นะอ่ะนะครับนี่คือนี้ไปก็ไม่มีอะไรละเนาะอุ้ยนี่คือการแกะทุเรียน <laughs> เนาะถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวจะแกะทุเรียนประมาณนั้นให้ดูนะครับอ่ะโอเค เนาะทีนี้เดี๋ยวก็ลองมาดูไพ่กันนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ไพ่ดูว่าไพ่องค์แม่จิมิอ่ะใบแรกได้อะไรเอ่ย ท่านนั้น โอ้ใบแรกได้10ฮะ นะนี่ลองจับดูใบแรกได้10 อะไรเนี่ย10คาถาเลยเนาะ10คาถา10ลองใบที่2ดูแล้วกันเนาะ เนี่ยเรารวมทุกศาสตร์เอาไว้ด้วยกันใบที่2ได้อะไรได้5นะครับได้เลข5ไพ่ชุดนี้องค์แม่จิมินะได้เลข5คราวที่แล้วรู้สึกจะไม่เข้าเลยนะ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยองค์แม่จะเข้า1ใบใบที่3ครับ9เนาะเพราะนั้นงวดนี้ ให้มา3ใบครับลองจับดูได้ประมาณนี้เนาะ1059ไม่รู้แปลว่าอะไร อาจจะมี5เด่นก็ได้5อาจจะเด่นก็ได้นะ5กับ7อยู่ด้วยกัน เนาะโอเคไหมลองดูนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำคลิปว่าราศีไหนจะได้เงินดีไหมถ้ามีคนดูเยอะนะอันนี้จะเป็นวิธีการ เล่าเรื่องของการที่เราใช้วิชาความรู้ต่างๆมาหาตัวเลขซึ่งถามว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยต้องเป็นถามว่าคนในเพจผมยอมรับไหมก็ยอมรับว่าใบแม่นนะเพราะว่าในขณะที่คนอื่นเขาใบแล้วไม่ถูกเราก็ไม่ถูก <laughs> เพราะนั้นความแม่นพอๆกันกับสำนักอื่นนั่นเองสวัสดีครับ